นี่เป็นคันเร่งไฟฟ้า ในกรณีถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยเราเบรกกระชั้นชิดเนี่ยมันเอาอยู่แน่นอนนะครับหัวไม่ทิ่มแน่นอนนะแต่คันหลังครับอันนี้เราไม่รู้นะคันหลังอาจจะไม่อยู่ <laughs> ฝาโฟมนะซึ่งประโยชน์ของฝาโฟมมันมีมากนะครับซึ่งใน generation เก่าๆไม่มีนะฮะ ฝาโฟมนะครับที่มีเข้ามาให้เพื่อข้อดีของการโหลด 2 นิ้วนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่ามันมีข้อดียังไงฮะหลายคนสงสัยนะครับว่าล้อแท้กับล้อที่เป็นเทียบแท้มันแตกต่างกันยังไงครับสูงต่ำแบบอัตโนมัติด้วยนะครับหรือที่เรียกกันว่า Biometric LED นะการที่เขาจะ สูงต่ำแบบอัตโนมัติเนี่ยเขาทำงานยังไงครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับผมต้อมฟอร์ดเอ็นครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ครับที่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งตัวนี้นะครับ3 ปีซ้อนแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดู Ford EVEREST นะครับ Wildtrak คันข้างหลังผมนะที่มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,922,000 บาทนะครับเดี๋ยวผมพามาดูสเปคห้องเครื่องก่อนเลยนะครับว่าคันนี้มีอะไรน่าสนใจเข้ามาบ้างนะฮะ ใน EVEREST Wildtrak คันนี้นะครับแรงม้าอยู่ที่210 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่500ก็คือแรง torque นะครับ ว้าว ในคันนี้นะครับฝากระโปรงนะครับเราก็แถมตัวโช้คผ่อนแรงเข้าไปให้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของ ตัวเครื่องยนต์ก่อนเลยนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้ครับเขาได้ทำการกระเถิบเข้าไปด้านในแล้วนะครับเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุด้านหน้านะ เพื่อจะไม่ให้กระทบกระเทือนเครื่องยนต์ได้มากที่สุดนะฮะแล้วก็อันนี้ฮะฝาโฟมนะซึ่งประโยชน์ของฝาโฟมมันมีมากนะครับซึ่งใน generation เก่าๆไม่มีนะฮะ ฝาโฟมนะครับที่มีเข้ามาให้เพื่อกักเก็บความร้อนไม่ให้กระจายไปในทั่วห้องเครื่องยนต์นะครับแล้วก็กักเก็บเสียงเพื่อไม่ให้เข้าไปในห้องผู้โดยสารนะครับ มาต่อที่เบรกครับเบรกเป็นเบรกไฟฟ้า electronic brake booster นะซึ่งการทำงานของเขาเนี่ยเขาจะทำงานคู่กับกล้องที่อยู่หน้ารถนะเดี๋ยวผมจะไปอธิบายอีกทีแล้วก็เรดาร์ที่อยู่ด้านหน้านะเพื่อจ่ายน้ำมันได้เสถียรที่สุดแล้วก็ควบคุมการทำงานโดยรีเลย์นะครับคันนี้ออปชั่นค่อนข้างที่เยอะนะครับทางคันนี้เป็นดิสเบรก4 ล้อแล้วก็มีโหมดขับ 4 ซึ่งต้องใส่เป็น electronic brake booster เข้ามาที่ผมบอกไปว่าเป็นเบรกไฟฟ้านะครับในส่วนของพัดลมไฟฟ้านะฮะ พัดลมไฟฟ้าตอนนี้นะครับประโยชน์มีมากนะเพราะว่าพัดลมไฟฟ้าตอนนี้เขาไม่ได้โหลดกำลังจากเครื่องยนต์มาแล้วนะครับก็ในหลายๆแบรนด์ตอนนี้บางแบรนด์นะใน range ราคาใกล้เคียงขนาดนี้ยังใช้พัดลม ธรรมดาอยู่นะหรือเครื่องยนต์ที่มีลูกรอกอยู่นะครับที่แย่งกำลังจากเครื่องยนต์มาตอนนี้เขาทำงานกันแบบอิสระนะครับคือต่างคนต่างทำงานนะฮะแต่ว่าลมไฟฟ้าในตอนนี้นะครับหลายคนนะวิ่งต่างจังหวัดไกลๆนะก็ไปจอดแล้วพัดลมไฟฟ้ายังทำงานอยู่เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจครับพัดลมไฟฟ้าเขาต้องการอุณหภูมิที่เขาต้องการเขาถึงหยุดการทำงานไปเองนะครับแบตเตอรี่ FOMOCO AGM นะครับที่ Ford เลือกทำการ ใส่แบตเตอรี่คันนี้ตัวนี้เข้ามานะเพราะว่า จ่ายไฟได้แรงได้ลึกนะฮะและเสถียรที่สุดนะและประโยชน์ของแบตตัวนี้นะครับมันไม่ใช่เป็นน้ำกลั่นแบบในรุ่นทั่วๆไปนะมันเป็นเจลนะ เป็นเจลนะ แล้วก็มี โครงกิจนะที่อยู่ด้านในนะเพื่อลดในกรณีที่มีการออฟโรดนะไอเจลหล่อลื่นเนี่ย มันจะไม่ทะลักออกมาทำให้เครื่องยนต์เสียหายแล้วนะครับไดสตาร์ท ไดชาร์จนี่นะฮะ ไดชาร์จก็ตอนนี้ก็เขาให้มาได้ใหญ่มากนะเพราะว่าเขาต้องการได้จ่ายพลังงานได้แรงได้ลึกนี่นะครับไดชาร์จตัวนี้เลยนะครับให้มันเสถียรที่สุดนะให้กำลังไฟมันได้แรงที่สุดนะครับ กล่องฟิวส์ตัวนี้เลยนะครับ กล่องฟิวส์ตัวนี้เนี่ยในตอนนี้นะครับก็ ส่วนประกอบของเขาทั้งหมดเลยนะครับก็ safety น้ำในกรณีที่เราทำความสะอาดห้องเครื่องนะน้ำจะไม่เข้าแน่นอนนะครับใน Ford ตัวนี้นะครับในทุกรุ่นนะสามารถทำความสะอาดห้องเครื่องได้เลยน้ำฉีดล้างได้เลยนะครับขอแค่อย่าไปเปิด ฝากล่องฟิวส์อย่างเดียวนะครับ แอร์นะทุกคนลองดูฮะแอร์ในตอนนี้นะในหลาย ๆ แบรนด์ส่วนใหญ่นะครับท่อแอร์แต่อยู่ฝั่งนู้นนะครับแต่ทาง Ford เลือกที่จะ วางท่อแอร์มาอยู่ฝั่งนี้เพราะว่าอุณหภูมิฝั่ง อุณหภูมิความร้อนครับจะอยู่ฝั่งนู้นมากกว่าเพราะฝั่งนู้นจะมีเรื่องของเทอร์โบนะครับความร้อนอุณหภูมิความร้อนก็จะมากกว่านั่นเองนะเขาก็เลยเลือกที่จะวางท่อแอร์ที่อยู่ห่างจากเครื่องยนต์ตรงนี้นะครับก็ตอนนี้นะครับในคอมเมนต์ผมนะหรือว่าลูกค้าหลายคนที่เราได้ส่งมอบรถไปก็จะคอมเมนต์มาว่าเฮ้ยแอร์ของ Ford ในตอนนี้นะมีอุณหภูมิที่เย็นมาก นะครับก็มีความเย็นที่มากกว่าหลาย ๆ แบรนด์นะครับแล้วอุณหภูมิที่ตั้งได้ เย็นที่สุดนะคือ 15.5 องศา นะครับก็ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับก็มีประมาณนี้นะฮะ เมื่อกี้ลืมแจ้งเรื่องเทอร์โบไปนะครับคันนี้เป็นเทอร์โบ2ลูกนะครับ1ลูก ทำงานในรอบต่ำนะอีก1ลูกทำงานในรอบสูงนะคือจะไม่เหมือนกับ twin turbo นะผมจะอธิบายก่อนว่าใน twin turbo เนี่ยจะเป็นพี่ใหญ่ของเขาเนี่ยเป็น Raptor นะ Raptor V6 เนี่ยการทำงานของ twin turbo เนี่ยเขาจะทำงานพร้อมกันเลยตั้งแต่ รอบตั้งแต่เริ่มต้นเลยไปยันปลายนะครับแต่นี้เขาทำงานทีละลูกนะในรอบแรกทำงาน1ลูกรอบปลายก็ทำงาน1ลูกเพราะฉะนั้น หรือหมายความว่า ในรถกระบะหรือในรถที่มีเทอร์โบลูกเดียวเนี่ย ในรอบปลายเนี่ยจะสู้แบบ2ลูกไม่ได้นะครับเพราะในรอบปลาย ไม่มีเทอร์โบอีก1ลูกที่จะมารองรับทำให้รถมีกำลังแรงม้าได้แรงสูงนั่นเองครับ อ้าวคันนี้เราก็อย่างที่บอกไปนะแถมตัวผ่อนแรงนะตัวโช้คเข้าไปให้ด้วยนะครับ โลโก้ Wildtrak ก็มีมาให้จากโรงงาน นี่นะฮะ เดี๋ยวมาดูของที่มาจากโรงงานกันก่อนเลยนะครับว่าออปชั่นมันเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวมาต่อที่ไฟหน้าเลยไฟหน้า C-Cam แบบนี้เลยอันนี้ไว้สำหรับวิ่งตอนกลางวันนะครับก็ไฟลูกแก้วนะมีทั้งหมด3ลูกนะครับเดี๋ยวผมอธิบาย2ลูกนี้ก่อน ใน2ลูกนี้เปิดปิดแบบอัตโนมัติและสูงต่ำแบบอัตโนมัติด้วยนะครับหรือที่เรียกกันว่า Biometric LED นะการที่เขาจะ สูงต่ำแบบอัตโนมัติเนี่ยเขาทำงานยังไงครับเขาตรวจจับจากกล้องที่อยู่ทางหน้ากระจกด้านหน้านะ ซึ่งในระยะ 700 เมตรนะครับถ้าไม่มีแสงมาตกกระทบเขาจะสาดไฟสูงให้เลยอัตโนมัตินะ คือการทำงานของเขาทำงานแบบ auto นะครับอย่างกรณีสมมุตินะฮะผมจ่อท้ายรถอยู่นะครับเมียรถคันหน้าเปิดเหยียบเบรกอยู่แล้วกันไฟแดงนะไฟสูงนะจะทำการ drop ไปเรื่อยอัตโนมัติแต่กรณีที่มีรถสวนทางมาสวนเลนมานะครับเขาจะ drop ไฟข้างเดียวนะแต่ไฟทางด้านนี้ยังสูงอยู่นะครับก็ทำงานแบบ auto นะเขาจะคำนวณให้เองนะครับคำนวณองศาให้เองหรือว่าเขาต้องทำงานแบบไหนนะครับก็ที่เรียกกันว่าดุดันไม่เกรงใจใครนะครับแต่เขายังเกรงใจชาวบ้านนะ อ่ะเดี๋ยวมา ต่อกันที่ของแต่งกันเลยนะครับ ในชุดกันชนด้านหน้าทั้งหมดเลยอันนี้เปลี่ยนใหม่ทั้งเซตเลยนะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยซึ่งเหตุผลที่ลูกค้าแต่งเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่ามันแต่งได้ครับฟอร์ดเนี่ยมันแต่งได้มันมีของเล่นให้มากมายให้ลูกค้าเลือกนะหรือให้มันเป็นไลฟ์สไตล์ของตัวเองนะครับก็สามารถเลือกทำได้นะครับ กระจังหน้า FORD ก็เปลี่ยนเข้ามาใหม่นะก็เราให้ลูกค้าเลือกเลยว่าจะเอาแบบไหนสีไหนโลโก้แบบไหนมันทำได้หมดเลยรวมถึงสกู๊ปฝากระโปรงก็ติดเข้ามาได้นะแต่คันนี้ไม่ได้ติดเพิ่มมาเพราะว่าลูกค้าบอกว่าอยากให้มัน ดูเรียบๆหรูหรูๆนะคือที่เรียกว่าวัยรุ่นดูไบนะก็ออกจะทางผู้ดีหน่อยนะครับก็จริงๆฝากระโปรงสกู๊ปมันติดได้นะลูกค้าก็ไม่เอาดีกว่าแค่นั้นเองครับ ชุดแต่งชิ้นต่อไปด้านล่างนี้ก็เป็นชุดแต่งของ Victor นะแต่ผมต้องบอกก่อนเลยนะว่าไอ้ชุดแต่ง Victor เนี่ยเราไม่ได้แถมนะครับในราคา 1,922,000 บาทเนี่ยเป็นราคาตัวรถเปล่าๆนะครับ นี่นะฮะในส่วนของเซ็นเซอร์ 6 จุดเนี่ยก็มีมาให้จากโรงงานนะโดยที่เราไม่ได้ตัดต่อสายไฟมีมาให้ครบครันเลยแบบนี้เลยนะครับนะฮะ นี่เลย มาครับ เรดาร์เนี่ยฮะ การทำงานของเรดาร์เนี่ยอันนี้มันสำคัญมากลูกค้าที่เลือกใช้เป็น EVEREST wildtrak ในตอนนี้นะฮะ เพราะว่ามันเป็นรุ่นพิเศษที่มาใหม่นะลูกค้าหลายคนก็ให้ความสนใจมากนะครับเพราะว่าอย่างแรกเลยเรดาร์นะครับเรดาร์ในกรณีที่รถ ช่วยขับนะมันจะช่วยเบรกรักษาระยะห่างเรดาร์ตัวนี้มันก็ทำงานครับที่ควบคู่กับกล้องหรือเบรก electronic brake booster ด้วยนะในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉิน ในสถานการณ์เดียวกันเนี่ยมันสามารถทำงานได้ร่วมกันทั้งหมดเลย นะครับ นะฮะคิ้วล้อนะครับคิ้วล้อเนี่ยก็ใส่เพิ่มมาแบบเรียบๆหรูๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาต่อที่ล้อนะฮะ ล้อนะครับล้อแม็กนะเป็นขอบ20นะล้อแม็กเป็นเวกนะครับเลนโซ่ลายแบบผู้ดีแบบนี้เลยนะครับเป็นล้อแท้นะครับหลายคนสงสัยนะว่าล้อแท้กับล้อที่เป็นเทียบแท้มันแตกต่างกันยังไงครับล้อแท้เนี่ยคือน้ำหนักมันจะเบามากน้ำหนักเบาหลายคนจะรู้อยู่แล้วว่าการทรงตัวหรือว่า feeling การขับเนี่ยมันจะดีกว่าล้อที่มันมีน้ำหนักที่มากกว่าเพราะว่าช่วงล่างเนี่ยก็ไม่ได้ทำงานหนักนะฮะ ไม่ได้ทำงานหนักแต่ล้อแท้เนี่ยมันสามารถ safety อะไรได้หลายอย่างเช่นอาจจะโช้คสปริงหรือปีกนกปรับองศาเนี่ยมันจะ มันจะชำรุดได้นานหรือน้อยกว่านั่นเองนะครับยางเป็นโตโย RT ก็ลูกค้าเลือกเป็นยางชุดนี้เข้ามานะครับ285 50 20 นะยางชุดนี้นะครับก็ ข้อดีของมันนะครับก็เสียงที่จะเข้าไปห้องผู้โดยสารเนี่ยผมการันตีเลยว่าแทบไม่มีเลยนะครับแล้วก็ ในรถรุ่นนี้นะฮะสามารถวิ่งได้ทุกสถานการณ์นะเพราะรถคันนี้เป็นขับ4นะเดี๋ยวผมจะไปอธิบายอีกทีนะครับแต่ล้อชุดนี้ถามว่ามีข้อเสียไหมครับผมว่ามันมีเพราะว่าล้อคันนี้มันมีทำการลดมานิดนึง นะนิดนึงประมาณผมว่าไม่ถึงนิ้วนะครับก็อาจจะมี กรณีที่ไม่หน้าฝนนะครับถ้าเราขับลุยหน้าฝนนะน้ำก็อาจจะมีกระเด็นกระดอนขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะครับตามด้านข้างรถนะแต่ลูกค้าก็เป็นเหตุผลที่รับได้นะครับช่วงล่างนะ ช่วงล่างเป็นชุด Profender sub tank ปรับได้8ระดับนะแข็งอ่อนนะครับรวมถึงปีกนก Profender ด้วยนะครับกรณีช่วงล่างชุดนี้นะครับเป็นกระบอก 2.5 ซึ่ง โช้ค Profender นะครับ sub tank อันนี้นะครับเขาทำงานเป็นแก๊สกับน้ำมันที่ทำงานร่วมกันนะครับสามารถ set up ได้และคันนี้ทำการโหลดลง2นิ้วเพราะว่าเหตุผลที่ลูกค้าใส่ช่วงล่างนี้เข้ามานะเพราะว่าช่วงล่างเดิมมันใส่ได้ไหมมันใส่ได้นะครับแต่ feeling นะครับในการขับขี่มันไม่เหมือนเดิมมันแข็งกระด้างแน่นอนเหมือนรถเหมือนเราเอาอารมณ์แบบว่าเหมือนเราแต่งรถนะฮะแล้วเอารถไปตัดสปริง อัดน้ำมันโช้คนะค่า K มันเสียไปแล้วแล้วก็ feeling การขับมันแข็งกระด้างอยู่แล้วนะครับก็ระบบความปลอดภัยมันสู้แบบนี้ไม่ได้นะครับแต่ในโช้คชุดนี้นะครับในกรณีถ้าเกิดเราขับทางไกลๆนะ คืออุณหภูมิความร้อนมันยังเหมือนเดิมนะมันแค่อุ่นๆหรือแทบไม่ร้อนเลยนะครับแต่โช้คธรรมดาที่มีแก๊สกับน้ำมันที่ทำงานร่วมกันเนี่ยค่าเขาเรียกว่าค่าสปริงค่าการยืดหยุ่นของโช้คเนี่ยมันจะเพี้ยน นะครับมันจะเพี้ยนนะนี่นะฮะแล้วก็ปีกนกปรับองศาก็ต้องใส่เข้ามาเพราะรถคันนี้ทำการโหลดนะเพื่อ ปรับค่า K ปรับองศาหน้ายางให้วิ่งได้เต็มพื้นถนนนะครับแล้วก็ยางจะไม่สึกหรอแถบใดแถบหนึ่งนะครับตอนนี้ช่างเราก็ได้เซตค่ามันเรียบร้อยแล้วแต่สิ่งที่สำคัญนะครับในกรณีที่ติดอุปกรณ์แบบนี้ครับทุกที่ติดได้เหมือนกันถูกต้องไหมครับแต่ที่นี่ นะครับช่างเราได้ ติดตั้งทุกวันนะครับนะลองผิดลองถูกมาทั้งหมดแล้ว นะฮะแล้วก็ การติดตั้งเนี่ยครับถ้าเกิดอุปกรณ์เราดีแค่ไหนแต่ถ้าเรา set up ไม่ดีครับไม่เหลือครับเละแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวมาต่อที่ ของที่มาจากโรงงานนะครับกล้องรอบคันนะครับคือที่เรียกกันว่ากล้อง360องศาก็ จัดมาให้แล้วนะครับอันนี้ก็คือมาจากโรงงานนะข้อดีของการโหลด2นิ้วนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่ามันมีข้อดียังไงฮะมันขึ้นลงได้ง่ายนั่นเองนะครับ กรณีถ้าขึ้นลงแบบนี้เลยนะฮะขึ้นลงได้ง่าย นะครับกรณีใครมีลูกเด็กเล็กแดงนะก็ขึ้นลงได้ง่ายเลยนะครับ ก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับ แต่ในรถฟอร์ดเนี่ยตอนนี้เขาลุยน้ำได้ 80 เซนนะครับ แต่ในคันนี้ที่ลดลง 2 นิ้วอาจจะไม่ถึง 80 เซนนะครับ ราวหลังคานะครับ เราก็ทำการพ่นสีใหม่ นะครับราวหลังคาเนี่ยก็จะไม่เหมือนกับไทเทเนียมนะไทเทเนียมจะมือจะสอดไม่ได้นะฮะ แต่ใน Wildtrak มือสามารถสอดได้สามารถใส่อุปกรณ์เสริมเข้าไปได้ อย่างเช่นอาจจะเป็นตะแกรงหรือเหล็กราวที่จะมาใส่ ต่อเติมเข้าไปได้กรณีที่เราติดตั้งจักรยานหรือสัมภาระที่เราจะต้องไปต่างจังหวัดไกลๆก็สามารถติดตั้งเพิ่มไปได้นั่นเองนะครับ นะฮะแบบนี้เลยนะครับเบรกนะฮะเมื่อกี้ผมลืมบอกเรื่องเบรกไปนะฮะเบรกเป็น Brembo แบบนี้เลยนะครับ6 pot นะเบรกฝั่งหนึ่ง3 pot อีกฝั่งหนึ่ง3 pot แต่จากโรงงานอาจจะเป็นแค่2 pot ถึง4 pot แค่นั้นเองนะฮะ ถือฉายาที่เขาเรียกกันว่าเบรกถนนย่นนะครับคือมันยังไงอ่ะในกรณีถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยเราเบรกกระชั้นชิดเนี่ยมันเอาอยู่แน่นอนนะครับหัวไม่ทิ่มแน่นอนนะแต่คันหลังนะครับอันนี้เราไม่รู้นะคันหลังอาจจะไม่อยู่นะแต่ข้างหน้าเนี่ยเราอยู่แน่นอนเราปลอดภัยแน่นอนนะครับจานก็เป็น feel แบบ custom ขึ้นมานะครับผมบอกเลยว่า อาจจะมีแค่ที่นี่ด้วยนะที่สั่งทำแบบนี้ได้นะและของแต่งทุกชิ้นมี warranty ให้ด้วยนะครับ โลโก้ Wildtrak นะครับก็มาจากโรงงานรวมถึงใบเทอร์โบ นะครับ คันนี้เป็นดิสเบรก4ล้ออย่างที่บอกไปและก็เป็นเบรกมือไฟฟ้า ซึ่งก็เปลี่ยนมาให้เต็มระบบเลยแบบนี้เลย ซึ่งทีนี้เนี่ย รถ คือจริงมันมีขับ 2 ขับ 4 นะครับ ลูกค้าที่เลือกเป็นออปชั่นเต็มระบบมาแบบนี้เพราะว่า มันมีอยู่เส้นทางหนึ่งครับ คือลูกค้าเจ้าของรถคันนี้เขาชอบเที่ยวใช่ไหมมันมีอยู่เส้นทางหนึ่งที่เป็นทางภาคเหนือ มันจะมีอยู่ บางเส้นทางที่จะมีป้ายบอกว่า เฉพาะรถขับ 4 เท่านั้นที่จะขึ้นได้ คันนี้มันแตกต่างจากรถขับ 2 ก็คือเพราะว่ามันขับ 4 ถ้าเราไม่ขับ 4 เราก็ปรับมาขับ 2 แค่นี้เองเพราะลูกค้างบประมาณเหลือๆเลย เขาเลยซื้อแบบว่าที่มันขับได้ทุกเส้นทางเลย เราจะไปที่ไหนเรามีขับ 4 เราไม่ต้องกลัวครับไปแน่นะไปได้หมดเลยและคันนี้มี พวกออปชั่น diff lock ด้วยนะกรณีล้อหมุนฟรีเราติดโคลนติดอะไรนะเราก็กด diff lock เพื่อให้ล้อมันหมุนพร้อมกันก็ไปได้เลย นั่นเองนะครับ นี่นะท่อว้าว HKS ท่อคู่นะ แบบนี้นะก็ทำมาให้เป็นครึ่งท่อนนะ นี่ครับก็ติดตั้งเพิ่มเข้ามาให้นะครับ นี่นะฮะ มาต่อที่สเกิร์ตหลังนะก็เป็น Victor นะครับ Victor นะก็รวมถึงข้างหน้าด้วยเป็น Victor เหมือนกันนะครับเซ็นเซอร์มีให้ทั้งหมด 6 จุดเหมือนกันเลยนะครับก็เซ็นเซอร์อย่างที่บอกไปนะครับก็คันนี้นะฮะไม่ได้ตัดต่อสายไฟ แล้วนะครับ ตอนที่ไฟท้ายนะ ไฟท้ายก็เป็นเหมือนเอเวอเรสต์ทั่วไปใช่ไหมครับแต่คันนี้พิเศษยังไงครับเขามี Blind Spot Mode Radar เข้ามา ซึ่งไอ้ Blind Spot Mode Radar เข้ามาเนี่ยมันมีประโยชน์มากนะกรณี มันเป็นระบบความปลอดภัยที่เราต้องเรียนรู้ไว้นะครับกรณีถ้าเกิดเราจอดรถถอยรถออกมาจากซองเนี่ยมีรถมาข้างหลังโดยเราไม่เห็นเนี่ยรถจะทำการเบรกให้อัตโนมัติเลยนะครับแต่กรณีถ้าเรากลับรถเนี่ยเราไม่เห็นเรากลับรถไม่พ้นเราจะถอยรถเนี่ยมีรถมาจอดท้าย มันก็เบรกอัตโนมัตินะครับหลายคนจะตกใจอ้าวแล้วจะถอยยังไง คือเราเหยียบคันเร่งเพิ่มเติมไปนะครับ มันก็ปลดล็อกให้โดยอัตโนมัติแล้วนะครับ ทางด้านหลังว่ามันดุดันมากนะ ฉายามันนะครับคันนี้แนวสุลต่านนะ หรือที่เรียกว่าวัยรุ่นดูไบนะครับ 4x4 นะโลโก้อยู่ตรงนี้แล้ว คันนี้นะครับ ฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายเป็นฝาท้าย ไฟฟ้านะครับ สามารถใช้เท้าเตะได้ มีเซ็นเซอร์จับนะ สามารถกดได้ดันได้เหมือนกันนะ เบาะแถว 3 เป็นไฟฟ้านะครับแต่นี่เป็นของแต่งบางส่วนนะที่เราต้องส่งมอบคืนลูกค้าไป เบาะแถว 3 สามารถกดทางด้านนี้ได้เลยนะ ผมก็สาธิตได้แบบคร่าวๆที่ พอจะแนะนำได้แล้วกันนะฮะแบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะข้างในกว้างขวางมากนะในของ EVEREST นะเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดก่อนนะ เดี๋ยวต่อไปเราไปต่อ ด้านในกันนะครับว่าคันนี้นะฮะ มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ มาเดี๋ยวมาแนะนำด้านหลังเลยแต่ก่อนที่เราจะให้ตากล้องขึ้นไปนะครับประตูเปิดได้นะครับ <laughs> ขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวตากล้องต้องไปแถบนู้นนะ ด้านหลังอย่างที่บอกไปนะครับ ที่นั่งแถว3นะเป็นไฟฟ้านะครับแอร์ห้องผู้โดยสารเลยนะครับ แล้วก็เบาะเป็นเบาะหนังนะ เป็นด้ายสีส้มนะ เป็นด้ายสีส้มแบบนี้เลยนะครับ นี่นะบ่งบอกถึง Wildtrak นะคันนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับที่เพิ่งออกมาครับหลายคนจะถกเถียงกันว่า งั้นฉันก็เอา Wildtrak ดีกว่า เพราะมันท็อปกว่าไทเทเนียม แต่จริงแล้วมันท็อปทั้งคู่นะครับท่านผู้ชมครับนะมันท็อปเหมือนกันนะแล้วแต่ความชอบแต่ละคนละกันแค่ Wildtrak มันอาจจะใหม่กว่า เป็นรุ่นพิเศษมากกว่าแค่นั้นเองครับ Let's go ตากล้องเราไปเจอกันฝั่งนู้นนะครับ สวัสดีครับ <laughs> โอเค มาเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนเลยนะครับว่าในคันนี้มันเป็นยังไง ว้าว โอเค ผมแนะนำเรื่องจอกันเลยแล้วกันนะ คนอื่นรีวิวยังไงเราไม่รู้ครับ เรารีวิวในแบบของเราครับ จอเป็นจอระบบสัมผัสแบบ 12 นิ้วนะ รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay นะแยกแอร์ทุยแอร์แยกอิสระซ้ายขวา นี่นะครับ ใครจะร้อนใครจะหนาวก็ตามใจเราเลยนะครับในบรรดาแม่บ้านนะ แยกได้เลยนะโอ้โหแอร์นี่คือเย็นฉ่ำมากก็เลยเชียวนะครับ จอทางด้านหน้านี้นะครับขออนุญาตถือไม้หนึ่งนะฮะจอทางด้านฝั่งผู้คนขับก็เป็นแบบ 12 นิ้วเช่นกันนะ มีอุณหภูมิความร้อนนะวัดน้ำวัดน้ำมัน หรือ มันจะมีขึ้นมาให้หมดเลยนะเป็นดิจิตอลทั้งหมดนะครับนะเดี๋ยวผมจะสาธิตดูว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับนะกระจกนะกระจกก็เป็นตัดแสงแบบอัตโนมัติด้วยนะครับคันนี้มีสรุปนะสรุปนะครับแบบนี้เลยนะครับ หรือใครชอบดูบุหรี่นะ ถูกเลยตอบโจทย์เลยนะฮะกรณีดูบุหรี่ไฟฟ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะสามารถพ่นขึ้นไปทางด้านบนได้หมดเลยนะ หรือจะดูดาวดึงดาว ได้หมดเลยนั่นเองนะฮะมาเดี๋ยวมาต่อที่เกียร์เลยฮะ เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้า 10 สปีดนะ หรือที่เรียกกันว่า e-shifter นะครับ การทำงานของเกียร์ไฟฟ้าเนี่ย ซึ่งอันดับแรกเลยนะฮะ ความสวยงาม ผมว่ามันสวยมากนะ มันดูแบบว่ามันดูคลาสแบบ มันดู high-end ดีอะนะ เกียร์ 10 สปีดนะ การทำงานของเขาเขาจะเป็นแบบการทำงานแบบก้าวกระโดดนะ ถ้าเราขับเหยียบแบบปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าดเนี่ย มันก้าวกระโดดได้เลย เขาไม่ได้ทำงานแบบ 1 2 3 ไปถึง10 นะ ขับในเมืองผมว่ายังไงก็ไม่ถึงเกียร์ 9 เกียร์ 10 หรอกครับ แต่การทำงานของเขากรณีที่เรา kick down หนักๆเนี่ยเทอร์โบเนี่ยชาร์จทำงานแล้วเนี่ยเกียร์มันก้าวกระโดดได้เลยนะครับ เหยียบตามใจเราได้เลยนะ แต่ก็ดูความเร็วนะครับนะแบบนี้เลย แต่กรณีถ้าเราลืมเข้าเกียร์ สมมติว่าเราเข้าเกียร์ D ไว้ระดับเครื่องเราไม่รู้เนี่ย ระบบความปลอดภัยของเขาก็จะเด้งกลับไปเลยอัตโนมัติ แค่นั้นเองครับ มีประโยชน์มากนะเกียร์มาครับ มาต่อกันที่นะ wireless charge นะ wireless charge เนี่ยซึ่งเราวางโทรศัพท์แล้วเราชาร์จได้เลยนะ แต่หลายแบรนด์ก็มีนะครับ แต่ใน Ford เนี่ยผมจะตั้งฉายาให้มันแบบส่วนตัวของเลยนะ คือมันเป็นรถที่ IQ สูงมากนะ อารมณ์มันเหมือนเราซื้อโทรศัพท์อะครับ ซื้อมาล่าสุดเนี่ยอะไรมันก็ไฮเทคไปหมด high-end ไปหมดเลย คือมัน perfect แค่เนี่ยนะฮะ แต่ถามว่าข้อดีข้อเสียไหมผมจะพยายามจะบอกเลยว่าข้อดีข้อเสียมันมีอะไรบ้างนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของของแต่งที่ลูกค้าบางคนอาจจะแต่งตามใจตัวเอง เราก็จะบอกข้อเสียมันไป ถ้ารับได้ เราก็จัดการแต่งไปเลยแค่นั้นเองครับ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่ระบบขับเคลื่อน4ล้อ2ล้อนะระบบขับเคลื่อน2ล้อนั่นก็โหมดสปอร์ตปกติของเรานะครับกรณีที่เราใช้ความเร็วสูง ขับ4ก็กรณีที่เราใช้ความเร็วในระดับนะขับ4นะหรือกรณีที่เราไม่ได้ไปโอ้โหบอกว่าตะกุยตะกายหรือปีนป่ายนะขับทั่วไปเช่นขับขึ้นเขาก็สามารถขับโหมด 4H ได้ แต่ 4L ในกรณีที่เราใช้ความเร็วในรอบที่ต่ำมาก เช่น กรณีที่เราตะกุยตะกายติดลมปีนป่ายจริงๆล่ะเราใช้ 4L นะคือลูกค้าที่เลือกมาเพราะว่าลูกค้าชอบเที่ยวชอบเดินทาง เพราะว่าต้องการที่จะเดินไปให้ทุกเส้นทางเลย เพราะหลายที่ท่องเที่ยวนะผมไม่รู้ว่าหลาย ๆ คนเคยเห็นหรือเปล่านะครับว่าเส้นทางนี้อนุญาตให้รถที่ขับเคลื่อน4ล้อเท่านั้นถึงจะขึ้นได้ แล้วถ้าคุณผู้ชมไปเห็นคุณผู้ชมขับเคลื่อน2ล้อคุณผู้ชมจะกล้าขึ้นไหมฮะลูกค้าก็เลยเลือกเป็น4ล้อ เพราะถ้าเราไม่ขับเคลื่อน4ล้อขับในเมืองธรรมดาแล้วก็ขับเป็น2ล้อแค่นั้นเองครับ ไม่ได้มีอะไรเลยฮะถ้างบประมาณเราถึงเราจัดได้เลยครับ ได้สีส้มมะอ่ะมาขับมาได้สีส้มต่อพูดมันปฏิปต่อกันเลยครับนี่ฮะก็อย่างที่บอกไปครับบ่งบอกถึง Wildtrak นะแล้วก็ Everest ตรงนี้ฮะเดี๋ยวให้ตากล้องเราแผ่นให้ดูแล้วกันนะฮะคันนี้ถามว่ามีโหมดอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะไล่ดูเลยในตากล้องรบกวนตากล้องนิดนึงเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมถือให้เองเลยนะครับว่ามียังไงครับเอาทุกคนลองสังเกตทางด้านนี้ดูนะครับเดี๋ยวผมให้ตากล้องลองดูนะครับแป๊บนึงนะกล้องก็ไม่โฟกัสเด้อโหมดปกติมาแล้วเอาโหมดต่อไปครับโหมดที่2ครับโหมดประหยัดทุกคนสามารถ เลือกได้เลยครับโหมดลากพ่วงนะโหมดถนนลื่นอาจจะมีรูปขึ้นไหมด้วยโหมดโคลนร่องนะโหมดทราย ในกรณีนะครับโหมดทรายเนี่ยเราสามารถเข้าไปขับในชายหาด พัทยาได้เลยเพราะว่าเขาไม่มีป้ายบอกห้ามรถยนต์เข้านะเอาคันนี้ลุยได้เลยถ้าลุยได้นะครับโหมดทรายเนี่ยก็สามารถขับเข้าไปลุยได้เลยอันนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า multifunction นะ Cruise Control หรือที่เรียกว่า Stop and Go คันนี้ทำได้นะขับเองเบรกเองรักษาระยะห่างเพราะมีเรดาร์ที่อยู่ด้านหน้ามี lane keeping เข้ามาให้นะการรถออกนอกเลนและดึงตัวรถเข้ากลับไปอยู่ในเลนนะรักษาระยะห่างนะ กรณีรักษาระยะห่างเนี่ยหลายคนบอกว่าไม่มีประโยชน์หรอกคืออะไรอ่ะจะใช้งานยังไงสมมุตินะ สมมติผมขับไปเมืองเหนือมีหมอกหนาจัดเลยในระยะ10 เมตร20 เมตรเนี่ยเรามองทางไม่เห็นนะ เรากดรถและรักษาระยะห่างสักช่วงคันรถเนี่ย เราขับไปเนี่ย เราไม่ต้องกลัวที่จะชนท้ายเลยเราไปตามทางได้เลยนะแล้วเรามี lane keeping นะมันตรวจจับได้เสถียรมากคันหน้าเบรกเราเบรกคันหน้าไปเราไปเราไม่ต้องกลัวที่จะไปจิ้มท้ายคันข้างหน้าได้เลยนะครับเพราะว่ามันมีไอ้ที่เขาเรียกว่ารักษาระยะห่างที่เราตั้งในโหมดตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถล็อกความเร็วได้แต่120 103 100สามารถทำได้ถ้าล็อกไว้120แล้วเราโดนจับความเร็วนะผมว่าไม่ใช่แล้วนะครับแล้วคันนี้ก็ออปชันก็มีให้มาแบบครบคันเลยกรณีเปิดปิดไฟหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่มันมีแบบ auto แบบอัตโนมัติเข้ามาให้เลยนะครับมาเดี๋ยวรบกวนตากล้องมาอยู่ทางด้านท่อท้ายนะเดี๋ยวเอาไมค์ผมไปด้วยนะครับว่าเดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงท่อ HKS นะว่าคันนี้เป็นยังไงนะคันนี้เป็นคันเร่งไฟฟ้าด้วยก็ไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเติมแล้วนะครับไปรบกวนนะตากล้องนะรีบวิ่งไปหน่อยนะพี่นะ นะครับพี่ นี่เป็นคันเร่งไฟฟ้า เมื่อกี้ อะไรนะ เมื่อกี้ เครื่องดีเซลนะพี่ตากล้องเรา รับควันไปเต็มๆนะครับก็คันนี้ครับที่ติดตั้งเพิ่มเติมไปอย่างคือเป็นฟิล์ม 80% นะก็ฟิล์มแบบเกรด top ๆเลยนะครับแล้วก็หน้าหลัง 60 นะและคันนี้ครับรอเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกแบบครบคันเลยรอที่จะส่งมอบในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับในช่วงท้ายคลิปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องต้อมฟอร์ด Hi-N ด้วยนะครับใครอยากปรึกษารถโทรถามรถสามารถโทรมาโดยตรงหรือ add ไลน์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมดันให้เต็มที่นะครับ สวัสดีปีใหม่ครับเฮงๆรวยๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ